ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งกับ รายการธรรมะกำจัดทุกข์นะครับ อันนี้เป็นคลิปไลฟ์ ต่อเนื่องตอนที่2 เหตุการณ์สำคัญเกี่ยวกับวันมาฆบูชานะครับ ก็ตอนแรกเราก็ได้คุยกันไปว่า วันมาฆบูชาเนี่ย ที่เราคุ้นเคยกันนะฮะ ก็เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงปลงพระชนมายุสังขารนะครับ ส่วนเหตุการณ์สำคัญอีกอันหนึ่งที่ตรงกับวันมาฆบูชา นะครับ ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนที่จะเกิดจตุรงคสันนิบาตนะครับ ก็คือเหตุการณ์ที่พระสารีบุตรบรรลุเป็นพระอรหันต์ นะครับ พระสารีบุตรนี่เราก็อาจจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าท่านเป็นพระอัครสาวกเบื้องขวาของพระผู้มีพระภาคนะครับ ซึ่งคู่กับพระมหาโมคคัลลานะ ซึ่งเป็นอัครสาวกเบื้องซ้าย ซึ่งถ้าหลายท่านได้ติดตามชมคลิปที่1นะครับ ที่ไลฟ์ก็คือ ท่านพระมหาโมคคัลลานะเนี่ยบรรลุเป็นพระอรหันต์เมื่อวัน ขึ้น8ค่ำใช่ไหมฮะ เดือน3นะครับ ก่อนพระ สารีบุตรประมาณ7วันนะครับ แล้วก็พระสารีบุตรก็บรรลุหลังจากพระมหาโมคคัลลานะ7วันนะฮะ8บวก7ก็15นะครับ ก็เป็น15ค่ำเดือน3นะครับอัครสาวก2ท่านเนี่ยบวชพร้อมกันนะครับ แต่ว่า พระมหาโมคคัลลานะเนี่ยบวชแล้วบรรลุเป็นพระอรหันต์ก่อน นะครับ พระสารีบุตรเนี่ยบวชแล้วบรรลุพระอรหันต์หลังพระมหาโมคคัลลานะประมาณ7วัน นะครับ นี้ก็อาจจะมีคำถามใช่ไหมฮะว่าเอ๊ะ พระสารีบุตรเนี่ยเป็นอัครสาวกเบื้องขวาเป็นเอตทัคคะด้านปัญญา นะครับ ในขณะที่พระมหาโมคคัลลานะเนี่ยเป็นเอตทัคคะด้านอิทธิฤทธิ์นะครับ เหตุไฉนคนที่ปรารถนา การบรรลุธรรมที่จะเป็นพระสาวกที่ยิ่งด้วยปัญญาเนี่ยกลับบรรลุช้ากว่าผู้ที่ปรารถนาจะบรรลุด้วยฤทธิ์นะครับ ในคัมภีร์อรรถกถาท่านก็อธิบายอย่างนี้ครับ บอกว่า พระสารีบุตรกับพระมหาโมคคัลลานะเนี่ย ตั้งใจในการบรรลุธรรมต่างกันนะครับ พระมหาโมคคัลลานะเนี่ยเหมือนคนที่ต้องการจะ หยิบแก่นไม้เลยนะครับนั้นท่านจะไม่สนใจกิ่งก้านใบใดๆทั้งสิ้นนะกระพี้เปลือกอะไรไม่เอา นะครับ มุ่งแต่ที่จะถึงแก่นอย่างเดียว นะครับ ในขณะที่พระสารีบุตรเนี่ยการบรรลุมรรคผลของท่านเนี่ยเหมือนเป็นการเก็บรายละเอียดนะครับ ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นกิ่งก้านใบเปลือกกระพี้อย่างไรเนี่ยพระสารีบุตรจะต้องเรียนรู้ให้ครบทุกอย่าง ฉะนั้นการบรรลุธรรมของพระสารีบุตรจึงช้ากว่าพระมหาโมคคัลลานะ เพราะความมีปัญญามาก นั้นไม่ได้แปลว่าการมีปัญญามากจะต้องรู้เร็วเสมอไป นะฮะ ท่านอุปมาเพิ่มเติมอีกเหมือนกับ บุคคลทั่วไปนะครับเวลาจะไปไหนเนี่ย ก็เคลื่อนตัวสะดวกใช่ไหมอยากจะไปไหนก็ไปได้ทันทีในขณะที่เป็นพระราชาเนี่ยกว่าจะเคลื่อนตัวเคลื่อนที่หรือกว่าจะเสด็จไปไหนเนี่ยก็ต้องมีการตะเตรียมไพร่พลมีการ ตะเตรียมจตุรงคเสนานะครับนั้นสาวกบารมีญาณของพระสารีบุตรที่ยิ่งด้วยปัญญาเนี่ยเป็นของใหญ่ ฉะนั้นกว่าจะบรรลุหรือกว่าจะตรัสรู้เนี่ย ก็ใช้เวลานานนะครับใช้เวลานานกว่าพระมหาโมคคัลลานะ นะครับ ทีนี้ถ้าเราจำสาระของวันที่พระมหาโมคคัลลานะบรรลุได้เนี่ย ท่าน ก่อนจะบรรลุแม้เป็นพระโสดาบันแล้วเนี่ยท่านก็ยังง่วงเหงาหาวนอนจนพระพุทธเจ้าเนี่ย ต้องไปตัดวิธีอุบายแก้ง่วงใช่ไหมครับอันนั้นก็เป็นข้อคิดที่ทำให้เราคิดได้ว่า แม้กระทั่งเป็นพระอริยบุคคลแล้วคือเป็นพระโสดาบันแล้ว ก็ยังง่วงนะครับนั้นนับภาษาอะไรกับพวกเราปุถุชนนะฮะที่เวลาปฏิบัติธรรมหรือฟังธรรมก็มักจะง่วงเป็นธรรมดา นะครับ และท่านพระมหาโมคคัลลานะก็ได้ฟังพระสูตรนะครับฟังพระสูตรจน บรรลุเป็นพระอรหันต์นะครับหลังจากฟังอุบายแก้ง่วงนะฮะ ส่วนพระสารีบุตรเนี่ยท่านบรรลุอย่างไรนะครับก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าหลังจากที่ ท่านอุปติสสะหรือพระสารีบุตรเนี่ยได้ฟัง คาถาเยธัมมาจากพระอัสสชิซึ่งพูดถึงเรื่องอริยสัจสี่นะครับก็คือพูดว่า ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุนะฮะพระตถาคตทรงแสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น และทรงแสดงความดับไปแห่งธรรมทั้งหลายเหล่านั้นพระมหาสมณะมีปกติตรัสเช่นนี้นะครับ พระ ท่านอุปติสสะนะฮะก็บรรลุเป็นพระโสดาบันนะครับและท่านก็บอกคาถานี้กับพระมหาโมคคัลลานะนะครับอย่างที่ได้เล่าไปแล้วในคลิปที่1นะครับท่านติดตามรับฟังย้อนหลังได้นะครับ ทีนี้พอสองท่านได้บวชนะฮะก็ อย่างที่เรียนไปนะครับในคลิปแรกพระมหาโมคคัลลานะก็บำเพ็ญเพียรอยู่เพียง7วันนะครับหลังจากโดนถีนมิทธะกุ้มรุมอยู่สักพักหนึ่ง นะฮะพระเจ้าไปโปรดเนี่ยก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ส่วนอุปติสสะหรือพระสารีบุตรเมื่อบวชแล้วเนี่ย พอถึงวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน3นะฮะซึ่งก็จะตรงกับวันศุกร์นี้นะครับ ก่อนเหตุการณ์มาฆบูชาเนี่ย ท่านก็ยืนถวายงานพัดนะฮะถ้าจำไม่ผิดเบื้องหลังพระปฤษฎางค์ของพระพุทธเจ้านะครับ พระเจ้านั่งแสดงธรรมโปรด ปริพาชก ผู้หนึ่งนะฮะชื่อว่าทีฆนขะซึ่งเป็นหลานของท่านพระสารีบุตรเองนะครับ พระสารีบุตรเนี่ยยืนถวายงานพัดนะฮะ เบื้องหลังพระปฤษฎางค์ณถ้ำสูกรขาตานะครับ ถ้าใครเคยไปอินเดียก็อาจจะนึกออกนะถ้ำสูกรขาตาก็หัวคล้ายๆหัวหมูนะครับสูกรขาตาก็แปลว่าหัวหมูอยู่แล้วนะครับ ก็อยู่ตรง เขาคิชกูฏนะฮะก่อนที่จะถึงพระคันธกุฎีของพุทธเจ้าบนยอดเขาคิชกูฏก็จะต้องผ่านถ้ำสูกรขาตาก่อนนะครับ ก็ระหว่างยืนถวายงานพัดอยู่เนี่ยทีฆนขะก็มา สนทนาธรรมกับพุทธเจ้านะทีฆนขะนี้ก็เป็นมนุษย์ประเภทที่มีความรู้เยอะ นะครับแกก็มีความคิดในทำนองว่า อะไรอะไรในโลกนี้ไม่คู่ควรแก่แกทั้งนั้นนะเหมือนคนฉลาดเนี่ยรู้สึกว่า เราดีที่ทุกอย่างอย่างอื่นไม่มีอะไรดีไม่มีอะไรคู่ควรเราเลยนะครับ หลายๆท่านก็อาจจะเคยมีความคิดอย่างนี้นะอันนี้ อะไรฉันดีที่สุดนะครับพูดง่ายๆอะไรอะไรในโลกนี้เนี่ยไม่มีอะไรดีทั้งนั้นนะฮะ ไม่คู่ควรกับเราทั้งนั้นนะครับ ทีฆนขะก็มีความคิดแบบนี้แล้วก็ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้านะครับ ก็ปรากฏว่าท่านสนทนาธรรม ท่านทีฆนขะเนี่ยก็ ไปกล่าวความเห็นแบบนี้ต่อหน้าพระพักตร์ของพระพุทธเจ้าว่า เนี่ยพระสมณโคดมข้าพเจ้าเนี่ยมีความเห็นอย่างนี้ว่า อะไรอะไรในโลกนี้ก็ไม่คู่ควรแก่ข้าพเจ้าทั้งนั้น นะครับพระพุทธเจ้าก็ตรัส สวนไปเบาๆนะฮะบอกว่าดูก่อนทีฆนขะ แม้ความคิดว่าอะไรอะไรในโลกนี้ไม่คู่ควรแก่เราก็ไม่ควรแก่เธอเช่นเดียวกัน ทีฆนขะฟังก็ได้สตินะครับว่าเรานี่ยึดถืออีโก้แบบโง่ๆนะนึกว่าอะไรอะไรในโลกนี้ไม่คู่ควรแก่เราแต่เรากลับไปยึดความเห็นแบบนี้ว่ามันไม่คู่ควรกับเราทั้งที่ความเห็นนี้มันก็ไม่คู่ควรกับเราเช่นกัน พอทีฆนขะโดนสวนไปอย่างนั้นนะฮะได้สติ นะครับพอได้สติปุ๊บพุทธเจ้าเห็นแล้วนะฮะด้วยว่า ทีฆนขะเนี่ยเริ่มมีความถือตนลดลงนะครับ พุทธเจ้าก็แสดงพระสูตรนะฮะซึ่งจริงๆในพระไตรปิฎกนี้เราจะเรียกว่าทีฆนขะสูตร แต่ตัวเนื้อหาของเขาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องเวทนานะครับนั้นบางที่ก็จะเรียกพระสูตรนี้ว่าเวทนาปริคหสูตร ซึ่งเกี่ยวกับเวทนาก็คือความรู้สึกของคนเราซึ่งมีอยู่3อย่างโดยย่อนะครับก็คือเรามีความรู้สึกสุข นะฮะ อย่างถ้าวันนี้เราไปกินอาหารอร่อยๆมาเราก็เกิดสุขเวทนาใช่ไหมฮะ แล้วก็มีทุกขเวทนาคือความทุกข์เช่นเราอาจจะเดินไปเตะตะปูมีเรื่องทุกข์ใจนะครับเป็นต้นแล้วก็อุเบกขาเวทนา หรืออาจจะเรียกว่าอทุกขมสุขเวทนา นะครับ ก็คือความรู้สึกเฉยๆ เจ้าก็ตรัสให้ทีฆนขะปริพาชกฟังว่าเวทนา3ทั้งอย่างเนี้ย ก็มีผัสสะเป็นปัจจัยเป็นต้นนะครับแล้วก็ เวทนาก็เป็นปัจจัยให้เกิดตัณหาดังนี้เป็นต้นนะฮะแล้วก็ให้กำหนดรู้ว่าเวทนาทั้ง3การเนี่ยไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนไม่ควรจะยึดถือเวทนาอันใดอันหนึ่งเลย นะครับเพราะว่ายึดเวทนาสุขเวทนาถ้ายึดไปก็เป็นโลภะใช่ไหมฮะเกิดสุขเวทนาเราก็อยากยึดติดให้สุขเวทนาอยู่กับเรานานๆเจอทุกขเวทนาเราก็อาจจะเกิดโทสะนะฮะผลักไสด้วยความรู้สึกไม่ชอบ ส่วนอทุกขมสุขเวทนาหรืออุเบกขาเนี่ยบางทีก็จะเกิดโมหะหลงยึดติดนะครับ ไม่รับรู้ตามความเป็นจริงนั้นเวทนาทั้ง3ก็จะเป็นปัจจัยให้เกิดโลภะโทสะโมหะ นั้นถ้าเข้าใจเหตุปัจจัยกำหนดรู้เวทนาตามความเป็นจริงเห็นเวทนาว่า ไม่เที่ยงไม่ใช่ ไม่เป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนนะความยึดมั่นในเวทนาก็หายไป ทีฆนขะฟังพระสูตรนี้จบนะฮะบรรลุเป็นพระโสดาบัน นะครับ ส่วนพระสารีบุตรเนี่ยที่ยืนถวายงานพัดอยู่เบื้องหลังก็ส่งใจ กำหนดสติเอาญาณส่องไปตามรู้นะครับดังที่พระพุทธเจ้าแสดงต่อทีฆนขะปริพาชกก็บรรลุเป็นพระอรหันต์นะฮะหมดอาสวะกิเลสในขณะที่ยืนถวายงานพัดโดยไม่ต้องไปนั่งเดินนั่งสมาธิหรือเดินจงกรมให้เมื่อยเลยนะฮะยืนถวายงานพัดกำหนดสติฟังพระธรรมเทศนาไปเนี่ยบรรลุเป็นพระอรหันต์ ซึ่งเมื่อพระสารีบุตรบรรลุพระอรหันต์เสร็จก็เป็นเวลาเราบ่ายสามบ่ายสี่นะครับตามคัมภีร์ว่าอย่างนั้นใกล้ เวลาตะวันคล้อยละ ก็พระพุทธเจ้าก็เสด็จไปที่วัดเวฬุวันแล้วก็เริ่ม ชุมนุมพระสงฆ์นะฮะซึ่งตรงกับวันเพ็ญเดือนมาฆะนะฮะซึ่งจะตรงกับวันศุกร์นี้ตามกำหนดเวลาปฏิทินแบบจันทรคติ นะครับแต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็อาจจะไปโฟกัสแต่เรื่องวันมาฆบูชาว่ามีจตุรงคสันนิบาตมีนั่นนู่นนี่นะครับโดยอาจจะลืมไปว่าจริงๆแล้ววันมาฆบูชาเนี่ยก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งก็คือเป็นวันที่พระสารีบุตรบรรลุเป็นพระอรหันต์ นะครับ ฉะนั้นเมื่อพระสารีบุตรบรรลุพระอรหันต์แล้วเนี่ยตอนหลังท่านก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นอัครสาวกนะครับเบื้องขวาซึ่งถือว่าเป็น เปรียบเทียบว่าถ้าพระพุทธเจ้าเป็นพระราชาเป็นธรรมราชาพระสารีบุตรก็เป็นดุจธรรมเสนาบดี นะครับและปัญญาพระสารีบุตรเนี่ย ก็เป็นรองเพียงพระพุทธเจ้าพระเจ้าทรงตัด ทรงยกย่องพระสารีบุตรในหลายที่นะครับว่า พระสารีบุตรเนี่ยเป็นผู้ที่ยังพระธรรมจักรให้เคลื่อนไปตามที่พระผู้มีพระภาคเนี่ยทรงยังให้เคลื่อนแล้วได้ด้วยดีนะครับ ดังนี้เป็นต้นนั้น ทั้งพระมหาโมคคัลลานะและพระสารีบุตรก็ถือเป็นกำลังสำคัญ ของพระพุทธศาสนาซึ่งก็อาจจะไปสัมพันธ์กับเรื่องการปรับประวาทะใช่ไหมครับว่า ตอนที่มารทูลขอให้พระเจ้าปรินิพพานใช่ไหมฮะพระเจ้าก็บอกว่าตราบใดที่พระสาวกยังไม่แก้วกล้ายังไม่ศึกษาธรรมยังไม่ปฏิบัติธรรมยังไม่แสดงธรรมอย่างพิสดารและไม่ข่มปรับประวาทะได้เนี่ยพระเจ้าก็จะไม่ปรินิพพานนั้นพระสารีบุตรและพระมหาโมคคัลลานะเนี่ยก็เป็นสาวกตัวอย่างนะครับที่เมื่อใดก็ตาม ท่านมีโอกาสแสดงธรรมท่านก็จะแสดงธรรมได้อย่างลึกซึ้งนะครับ และสองท่านเนี่ยก็ศึกษาธรรมและปฏิบัติธรรมจนบรรลุแล้ว นะครับแล้วก็เมื่อมีการข่ม มีการ กล่าวตู่พระธรรมเนี่ยทั้งสองท่านก็จะไม่นิ่งเฉยนะครับอย่างเช่นเหตุการณ์ที่พระเทวทัตชวนพระบวชใหม่เนี่ยไปประพฤติตามท่านอย่างนี้เป็นต้นพระเจ้าก็ให้พระสารีบุตรและพระโมคคัลลาเนี่ยไปแสดงธรรมข่ม ปราบวาทะของพระเทวทัตนะครับแล้วก็ดึงพระสาวกเหล่านั้นกลับมาดังนี้เป็นต้นนะครับ ก็ วันศุกร์ใช่ไหมฮะวันมาฆบูชาที่ถึงนี้ก็นอกจากเราจะระลึกถึงวันที่พระพุทธเจ้าปลงพระชนมายุสังขารได้แล้วก็ยังอาจจะนึกถึงวันที่พระสารีบุตรบรรลุอรหันต์ได้ด้วยนั้นถ้าอยากทำกุศลอะไร นะครับส่วนหนึ่งก็คืออาจจะอ่านเวทนาปริขสูตรนะฮะลองไข้ครวญดูว่าพระเจ้าแสดงธรรมแบบนี้ เกี่ยวกับเวทนาเหล่านี้แล้วเรากำหนดรู้เวทนาเหล่านี้ได้หรือยังนะครับ เวลามีสุขเวทนามาเรายังยึดติดไหมนะครับมีทุกขเวทนามาเราผลักไสหรือเปล่าอุเบกขาเวทนามาเราหลงอยู่ในโมหะหรือเปล่า ถ้าเราสามารถกำหนดรู้เวทนาเหล่านี้ได้ก็ชื่อว่าได้ทำตาม อย่างที่พระสารีบุตรได้ทำนะครับ พูดง่ายๆก็คือให้กำหนดเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานนั่นเอง นั้นการบรรลุธรรมของพระสารีบุตรนะฮะ ตอนบรรลุเป็นพระโสดาบันพร้อมพระมหาโมคคัลลานะเนี่ยจริงๆก็บรรลุด้วยหมวดอริยสัจ ซึ่งก็ถ้าสงเคราะห์ลงสติปัฏฐาน4เนี่ย ก็คือหมวดธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน แต่ตอนบรรลุอรหันต์เนี่ยพระสารีบุตรเนี่ยกำหนดรู้เวทนานะครับดังนั้นการบรรลุอรหันต์ของพระสารีบุตรก็คือบรรลุด้วยเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน นั้นวันมาฆะนี้นะครับถ้าไม่อยากไปเวียนเทียน ซึ่งก็อาจจะไม่จำเป็นกำหนดรู้เวทนาอยู่ ทั้งวันก็ได้ครับ รถปาดหน้าเกิดทุกขเวทนาไหมนะครับได้กินของอร่อยเกิดสุขเวทนาไหม นะฮะเผลอสติเกิดโมหะเกิดกำหนดรู้อุเบกขาเวทนาได้ไหมอย่างนี้ก็ได้ชื่อว่าปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าตรัสว่าการปฏิบัติบูชาเนี่ย ดีกว่านะฮะประณีตกว่าอามิสบูชานะครับ สำหรับธรรมะวันนี้สั้นๆนะฮะโดยประมาณ15นาทีก็ คิดว่าสมควรแก่เวลานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับที่จะพูดเรื่องวันมาฆบูชาอีกครั้งหนึ่ง ก็ขออนุโมทนาสวัสดีทุกท่านครับ